แม่นสุดช็อก เปิดคำพยากรณ์คำทำนายจากหมอดู และนักโหราศาสตร์ชื่อดังจากหลายสำนัก ได้ทำนายทายทักไปในทิศทางเดียวกัน ต้นเดือนมิถุนายนนี้ ชาวลัคนาราศีพฤษภ มีเกณฑ์โชคลาภร่ำรวย มีเสน่ห์เมตตา สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่านครับ เข้ามาแล้วอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะครับ ต้นเดือนมิถุนายน ปี สองห้าหกเจ็ด นี้ คงจะไม่มีใครที่ดวงดี และดวงเฮงได้เท่ากับชาวลัคนาราศีพฤษภแล้ว เพราะด้วยการโคจรเคลื่อนย้ายของดวงดาว ที่เข้ามาทับลัคนาเกิดของท่าน นั้นจะมีทั้งดาวคู่มิตร และดาวคู่ธาตุ ก็ย่อมจะเกื้อหนุนส่งเสริมให้ชาวราศีพฤษภนั้น มีเกณฑ์จะสมหวังสำเร็จ จะได้ในสิ่งที่ปรารถนา หลายคนก็มีโอกาสจะร่ำรวยแบบไม่ทันตั้งตัวกันเลยครับ เพราะดาวการเงินเองกับดาวโชคลาภที่ทับตัวราศี ดังนั้นช่วงนี้ท่านจะดวงดีเอามากๆ ที่สำคัญก็คือ ดาวศุกร์ ดาวประจำตัวของท่าน จะโคจรมั่นคง เป็นเกษตราธิบดี ย่อมจะส่งผลให้เจ้าชะตานั้น จะมีเสน่ห์เมตตามหานิยม จะเป็นที่ชื่นชมกับผู้คนทั้งหลาย และสำหรับดวงดาวอื่นๆ ที่กำลังจะโคจรเคลื่อนย้ายราศี จะส่งผลอย่างไรบ้างกับชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีพฤษภ ในต้นเดือนมิถุนายนนี้ ทางช่องได้สรุปมาให้ท่านผู้ฟังแล้วครับ สำหรับผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีพฤษภนั้น นับว่ากำลังจะมีทิศทางที่ดี จะมีเรื่องราวดีๆ เกิดขึ้นกับคุณ ตั้งแต่ในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมมาแล้ว เพราะว่าคู่ดาวพุธศุกร์นั้น ก็ได้โคจรย้ายออกจากภพวินาศสักที สำหรับดาวพุธที่ได้ย้ายเข้ามาทับลัคนาเกิดของท่าน ตั้งแต่ในช่วงนี้ไปจนถึงประมาณกลางเดือนมิถุนายน ก็ถือว่าดวงดาวจะส่งผลให้ดวงการเงินของชาวราศีพฤษภไม่วินาศอีกต่อไป การเงินที่เคยติดขัด ก็จะกลับมาลื่นไหล และก็จะมีความคล่องตัวมากขึ้นครับ และจะเป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีพฤษภจะมีรายได้ใหม่ๆเพิ่มเติมเข้ามา เช่นบางคนท่านอาจจะได้รับดอกผลจากการลงทุน จะได้โชคลาภจากการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคก็ได้ ส่วนดาวศุกร์นั้นที่ได้ย้ายเข้ามาทับลัคนาเกิดของท่าน ตั้งแต่ปลายเดือนพฤษภาคมมาแล้ว จะเป็นสิ่งที่ทำให้เจ้าชะตากลับมารักตัวเอง จะใส่ใจตัวเอง และก็จะคิดถึงตัวเองมากขึ้น ก็นับว่าเป็นจังหวะเวลาที่ท่านจะได้เยียวยา ฟื้นฟูตัวเอง จากสิ่งที่เคยผิดหวังและเสียใจในช่วงก่อนหน้านี้ และที่สำคัญในช่วงตั้งแต่ต้นเดือนนี้ ไปจนถึงประมาณกลางเดือนมิถุนายนนั้น ดาวอาทิตย์จะโคจรร่วมกับดาวคู่มิตรใหญ่ ดาวพฤหัสบดี ในลัคนาเกิดของท่าน ชาวราศีพฤษภทั้งหลาย ท่านมีเกณฑ์จะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ เจ้านาย หรือว่าคนในครอบครัวครับ หรือในบางครั้งบางที ระยะนี้ญาติพี่น้องคนในครอบครัว อาจจะเดินทางมาเยี่ยมมาหา และดาวอังคารจะย้ายเข้าสู่ราศีเมษ ก็จะเป็นเกษตราธิบดี อาจจะเป็นจังหวะเวลาของหลายๆคู่ ไม่เขาก็เรา อาจจะมีโอกาสปันใจ หรือจะมีความสัมพันธ์ ลักซ้อนเกิดขึ้น บางคู่นั้นอาจจะมีเหตุการณ์ทำให้ต้องห่างกัน หรือแยกกันอยู่ และถ้าหากไม่ใช่คู่ที่แท้จริง ดาวอังคารในตำแหน่งนี้ ก็อาจจะส่งผลให้หลายคู่นั้น มีโอกาสที่จะต้องเลิกราหย่าร้างกันก็ได้ ช่วงต้นเดือนมิถุนายนนี้ ดาวพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของท่าน จะโคจรย้ายเข้าเป็นเกษตราธิบดี อยู่ในราศีมิถุน ก็ย่อมจะส่งผลดี หนุนนำให้เจ้าชะตานั้น จะหาเงินได้ง่าย จะหาเงินได้เยอะ หรือจะมีช่องทางที่ท่านจะสามารถสร้างทรัพย์ให้เกิดขึ้นกับตัวเอง และช่วงนี้นับว่าตัวของท่านนั้น มักจะชอบประสบความสำเร็จ เกี่ยวกับการเจรจาต่อรอง คำพูดคำจาจะนำพาความรวย ให้เกิดขึ้นกับคุณ และดาวศุกร์จะเป็นดาวอีกหนึ่งดวงที่ย้ายเข้าสู่เรือนการเงิน และช่วงต่อมาดาวอาทิตย์ก็จะได้ย้ายตามเข้ามา และยังมีดวงดาวที่โดดเด่น เป็นราชาโชคด้วย ก็ย่อมจะส่งผลหนุนนำ ทำให้ชาวราศีพฤษภนั้น จะสมหวังสำเร็จในเรื่องที่เกี่ยวกับทรัพย์สิน หลักทรัพย์จะมีโอกาสได้บ้าน ได้รถ ได้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่ๆ ในช่วงครึ่งเดือนหลังมิถุนายนนี้ครับ ดาวพระเกตุก็จะย้ายออกจากราศีกุม ความเครียด ความกดดันที่เกี่ยวกับธุรกิจการงาน ในช่วงก่อนหน้านี้จะลดความเข้มข้นลงไป และดาวพระเกตุที่จะย้ายเข้ามาโยก หลังดาวพระราหูนั้น จะส่งผลดีทำให้ธุรกิจการค้าของชาวราศีพฤษภจะมีความเจริญรุ่งเรืองที่มากขึ้น แต่ว่าในทางร้ายช่วงนี้ เจ้าชะตาจะเหม่อลอยได้ง่าย หรือบางทีท่านจะมักไปเสียเวลากับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องได้ และก็ดาวพุธจะย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎ ส่งผลให้ชาวราศีพฤษภทั้งหลายในช่วงปลายเดือน คุณจะมีเกณฑ์ได้เดินทาง ได้เข้าสังคม หรือว่ามีโอกาสได้ไปกับเพื่อน เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีมากๆเดือนหนึ่งของท่านครับ ชาวราศีพฤษภ เพราะคุณนั้นจะมีความโดดเด่นในเรื่องของการเงินและโชคลาภมากกว่าใคร ดาวศุกร์ที่โคจรเป็นเกษตราธิบดี เข้าทับลัคนาเกิดในช่วงนี้ ก็ยิ่งจะทำให้ชาวราศีพฤษภจะดูหล่อดูสวยมากกว่าใครด้วย ด้านการงาน ดาวเสาร์ที่ยังโคจรสนิทอยู่ในเรือนการงาน ของชาวราศีพฤษภ บางทีก็จะทำให้เจ้าชะตารู้สึกจริงจังกับงานมากเป็นพิเศษ วางแผนเตรียมงานไว้ล่วงหน้าเสมอ แต่เพราะคุณนั้นยังมีดาวมฤตยูทับลัคนาอยู่ ส่งผลให้ชาวราศีพฤษภในช่วงนี้ ต้องไปเจอกับงานยากๆ งานแปลกๆ หรือต้องเจอกับงานที่มันกระทันหันเข้ามา เลยทำให้สิ่งที่คุณได้วางแผนเอาไว้ พอถึงเวลาเข้าจริงๆ มันก็จะไม่ได้นำมาใช้ และในช่วงเวลาที่ดาวพระเกตยังโคจรอยู่ในราศีกุมนั้น บางครั้งบางทีก็จะทำให้ชาวราศีพฤษภมักจะคิดถึงคนอื่น ห่วงคนอื่น และก็จะอาสาไปช่วยเหลือเขา มันก็เลยส่งผลให้การงานของตัวคุณเอง จะไม่ค่อยก้าวหน้าเท่าที่ควร และตรงนี้ชาวราศีพฤษภต้องระวัง ความใจดีของตัวเองเอาไว้ด้วย เพราะมันอาจจะส่งผลเสียหายให้เกิดกับคุณก็ได้ แต่ใดๆก็ตาม ความวุ่นวายทั้งหลายนั้น พอในช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้ว สถานการณ์ต่างๆก็จะดีขึ้น จะคลี่คลายได้มากขึ้น เรียกได้ว่าในช่วงครึ่งเดือนหลัง ชาวราศีพฤษภจะหยิบจับทำอะไร ก็เป็นเงินเป็นทอง เป็นรายได้ และสำหรับท่านที่ค้าขายทำธุรกิจ ก็นับว่ายอดการค้าของคุณจะเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูขึ้นมากๆ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ ในด้านการเงินและโชคลาภ ดาวพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน และดาวเจ้าโคจร ทับลัคนาร่วมกับดาวพฤหัสบดี ดาวเจ้าเรือนลาภะ ก็นับว่าเป็นจังหวะเวลาที่ดวงการเงินของชาวราศีพฤษภนั้น จะโดดเด่นมากกว่าใคร และด้วยอิทธิพลของดวงดาวนั้น จะส่งผลให้เงินทองที่คุณหวัง และรออยู่มีเกณฑ์ที่จะได้รับอย่างที่คุณหวังไว้แน่นอน หรือหลายท่านจะมีข่าวดีทางการเงินเข้ามา และชาวราศีพฤษภในช่วงนี้ นับว่าคุณมีความโดดเด่นในเรื่องของรายได้เสริม หรือว่าได้ไปลงทุนอะไรไว้ก่อนหน้านี้ ตลอดเดือนมิถุนายนนี้ คุณจะได้รับผลตอบแทนที่น่าพอใจ และถึงแม้ว่าดาวพุธจะย้ายราศีในช่วงเดือนมิถุนายน แต่ด้วยมาตรฐานที่เข้มแข็งของดวงดาว ก็จะทำให้ชาวราศีพฤษภพบกับความมั่งคั่งร่ำรวยอยู่เช่นกัน ส่วนในเรื่องของโชคลาภลอย หลายคนจะได้เงินได้โชคจากผู้ใหญ่ และได้รับมรดกทรัพย์สินรวมไปถึงการเสี่ยงโชคลาภใดๆก็ตาม สำหรับการงานการเงินนั้น จัดว่าดวงดีโดดเด่น ความรักความสัมพันธ์ของหลายๆท่านอาจจะต้องทำใจ เพราะว่าความรักของคุณจะโคจรเข้ามาเป็นวินาศ ก็แปลว่าหลายคู่ ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะอยู่ในรูปแบบของการปกปิดซ่อนเร้น ดังนั้นคุณจะต้องระวังให้ดีเกี่ยวกับ ปัญหามือที่สามหรือใครที่ยังโสดอยู่ ช่วงนี้จะไปรักใครก็ควรเผื่อใจเอาไว้ด้วย เพราะด้วยโอกาสที่คุณจะได้พบเจอกับความผิดหวัง แต่ว่าดาวอังคารที่โคจรเป็นวินาศนั้น ก็อาจจะดีสำหรับคนที่มีความรักในระยะไกล หรือคนที่มีคู่แฟนเป็นชาวต่างชาติ ต่างภาษา ตรงนี้ก็นับว่าความรักของคุณจะมั่นคง และสำหรับคู่ไหนก็ตาม ที่อาจจะไม่ใช่เนื้อคู่ที่แท้จริง ก็นับว่าตั้งแต่ช่วงเดือนมิถุนายนนี้ ไปจนถึงประมาณกลางเดือนกรกฎาคม คุณจะมีโอกาสเลิกลา หรือว่าแยกทางกันได้ ด้านสุขภาพ สิ่งที่ต้องควรระมัดระวังสำหรับชาวราศีพฤษภนั้น ช่วงนี้คุณอาจจะต้องระวังภัยที่มาจากสภาพอากาศ ช่วงนี้ที่คุณต้องไปเจอกับลมฝนอยู่บ่อยๆ ก็อาจจะส่งผลให้เจ้าชะตาเจ็บป่วย ไม่สบายได้ หลายท่านก็มีโอกาสจะเป็นโรคภูมิแพ้ หรือเป็นไข้เป็นหวัดก็ได้ ในส่วนของวันที่ชีวิตต้องพบเจอกับอุปสรรค หรือมีเรื่องให้ไม่สบายใจ ควรทำบุญตักบาตร ถวายสังฆทาน ไม่ว่าจะสร้างพระหรือทำบุญ ขอพรอธิษฐานให้ตัวเอง ให้บุญจงเป็นพลังให้กับข้าพเจ้า ขอให้ท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่าน จงมีโชคลาภวาสนา ร่ำรวยเงินทอง เหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้ ไม่ขาดมือ และมีดวงได้เป็นเศรษฐีใหม่ป้ายแดง ได้จับเงินร้อยล้านพันล้าน ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไป ทุกท่านจงร่วมกันสาธุ เพื่อน้อมรับคำทำนาย ให้เปิดทรัพย์รับโชคลาภวาสนา เปิดดวงมหาเฮง ดวงมหาปัง ดวงมหาโภคทรัพย์ พร้อมทั้งตั้งจิตอธิษฐาน ในสิ่งที่ท่านนั้นอยากได้ และอยากให้ประสบความสำเร็จ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก เทพเทวดาทั้งหลาย จงช่วยกันอำนวยอวยพร ให้ผู้ชมและผู้ฟังทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ และประสบความสำเร็จ สมหวังดังใจปรารถนาทุกประการด้วยเถิด สาธุ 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 และขอขอบคุณแหล่งที่มาของเนื้อหาสาระดีๆที่ผู้บรรยายได้หยิบยกขึ้นมาพูดในวันนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตประจำวันของผู้ชมและผู้ฟังทุกท่านนะครับ สุดท้ายนี้ขอฝากท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่าน ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องศรัทธาบารมี Channel ด้วยครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ขอขอบพระคุณครับ